สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ สุผู้สุคน มื้อนี้เฮาสิมาแกงหน่อไม้ใส่ไก่บ้านนะจ๊ะทุกคน เฮาก็ตำพริกแกงเลยนะจ๊ะ แกงของเฮา ตำหลายๆ เลยนะจ๊ะ เฮามักความเผ็ดนะจ๊ะ จ้า กำลังแกง นี่คือไก่บ้านของเฮานะจ๊ะ ไก่หนังเหนียวนะจ๊ะ ใส่เบิดเลยจ้า กินไก่แบบจุกๆ เลยเนาะพี่น้อง จ้า เราจะมาปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะจ๊ะ น้ำปลาร้าเข้มข้นหอมของเราเด้อพี่น้อง แล้วก็ปรุงด้วยน้ำปลาเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้ของเราสิได้แซ่บๆ จ้า ไก่บ้านเฮาใส่ไป ตบท้ายด้วยผักใบแมงลักเด้อจ้าทุกคน ใส่ไปหลายๆ โลด ใบแมงลักแล้วก็ชะอมเพิ่มความหอมนะจ้าพี่น้อง จ้า เฮามีหลายเฮาก็ใส่หลายเด้อทุกคน แล้วก็พร้อมตักเสิร์ฟได้แล้ว พร้อมแซ่บนำกันเด้อจ้า พร้อมแซ่บนำกันเด้อพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะจ๊ะ เจอกันใหม่เมนูใหม่จ้า บ๊ายบาย